โอมชานติ วันนี้วันที่ 28 เดือนพฤศจิกายนปี 2023 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ความรู้นี้เป็นเนย และการกราบไหว้บูชาเป็นหางนม พ่อนั้นได้ให้เนยกับลูก ในรูปแบบของความรู้นี้แล้วทำให้ลูกๆนั้นเป็นนายของโลก นี่แหละทำไมพวกเขาโชว์เนยอยู่ในปากของศรีกิษณะ คำถามของเมอรีในวันนี้ ลูกๆลูกสามารถจำคนผู้ที่สติปัญญามีศรัทธาได้อย่างไร การบรรลุผลอะไรที่มีอยู่บนพื้นฐานของศรัทธา คำตอบข้อที่หนึ่ง ลูกผู้ที่สติปัญญามีศรัทธานั้น จะเป็นแมงเม่าที่แท้จริงผู้ที่อุทิศตัวเขาเองให้กับเปลวไฟ ไม่ใช่ผู้ที่เพียงแค่วนไปรอบๆผู้ที่อุทิศตัวเขาเองให้กับเปลวไฟ จะเข้าไปสู่อาณาจักร ผู้ที่เพียงแค่วนไปรอบๆจะมาเป็นส่วนหนึ่งของประชากร ข้อที่สอง สัญญาของลูกๆผู้ที่สติปัญญามีศรัทธาก็คือ ถ้าแม้ในเหตุการณ์ที่ยากลำบากที่สุด ฉันจะไม่ปล่อยศาสนาของฉันไป สติปัญญาของเขาจะมีความรักที่แท้จริง และดังนั้นพวกเขาก็จะลืมศาสนาทางร่างกายของเขาและร่างกายของเขาทั้งหมด และก็อยู่ในการจดจำของพ่อ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก จงมาเป็นชิบชักตีและให้ประโยชน์กับโลก บนพื้นฐานของความบริสุทธิ์ให้เปลี่ยนมนุษย์ผู้ที่มีค่าเยี่ยงเปลือกหอย แล้วทำให้พวกเขาเป็นผู้ที่มีค่าเยี่ยงเพชร จุดที่สองตามสีหมัดให้บริจาคกิเลส แล้วจงมาเป็นผู้ที่ปราศจากกิเลสอย่างเต็มที่ 16 องศาสมบูรณ์เต็ม จงเป็นแมงเม่าผู้ที่อุทิศตัวเองให้กับเปลวไฟ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกจงมาเป็นดวงญาณที่เต็มไปด้วยพลัง และมาเป็นตัวแห่งการจดจำในขณะที่กำลังข้ามเหตุการณ์ที่ยากลำบากทั้งหลาย โดยการพิจารณามันว่าเป็นฉากข้างทาง ขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นดวงญาณที่เต็มไปด้วยพลัง และเป็นตัวแห่งการจดจำในขณะที่กำลังข้ามเหตุการณ์ที่ยากลำบากไป โดยการพิจารณามันว่าเป็นฉากข้างทาง เพราะดวงญาณผู้ที่เป็นตัวแห่งการจดจำอยู่อย่างเต็มไปด้วยพลังพวกเขาพิจารณาเหตุการณ์ที่ยากลำบากเป็นเกม ไม่ว่าเหตุการณ์นั้นอาจจะใหญ่โตอย่างไร ดวงญาณที่เต็มไปด้วยพลัง ทั้งหมดเหล่านั้นเป็นฉากข้างทาง บนหนทาง ที่จะไปสู่จุดหมายปลายทางของเขา ผู้คนจริงๆแล้วใช้เงินที่จะไปแล้วดู ฉากข้างทาง สำหรับดวงญาณที่เต็มไปด้วยพลังผู้ที่เป็นตัวแห่งการจดจำไม่ว่าลูกจะเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ยากลำบาก ข้อสอบหรืออุปสรรค ทั้งหมดนั้นเป็นฉากข้างทาง ลูกรู้สึกตัวว่าลูกนั้นได้ผ่านฉากข้างทางเหล่านั้นไป บนหนทางที่จะไปสู่จุดหมายปลายทางของลูกนับครั้งไม่ถ้วนมันไม่มีอะไรใหม่ คติพจน์แทนที่ จะแก้ไขคนอื่น จงทำการติดต่ออยู่กับพ่อแล้วลูกนั้นก็จะมีประสบการณ์ในพรอย่างต่อเนื่องเรื่อย แทนที่จะแก้ไขคนอื่น จงทำการติดต่ออยู่กับพ่อแล้วลูกก็จะมีประสบการณ์ในพรอยู่เรื่อยๆอัจฉะโอมชานติ